ไอ้ฟันเนี่ย เขาบอกว่าห้ามสร้างฮีโร่บายงั้นเหรอ ห้ามกูไม่ได้หรอก กูน่ะคือทีนทีเกมเว้ยกูชอบแฮกกด เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะครับ ป่าครับป่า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  บอกมาเดี๋ยวนี้ครับ ผมไม่ได้พูดอะไรครับ ผม เนี่ยครับได้ไก่ของลูกเสือครับ ผมจะไม่โกหกครูบาอาจารย์นะครับ แล้วไป เดี๋ยว อะไรครับ มีถั่วไหม ไอสัตว์เอ้ยเชี่ยแม่งเอ้ยมีถั่วแล้วไปถามพวงดูสิ สวัสดีครับพบกับผมทีนทีเกมมี่นะฮะวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการ สร้าง ฮีโร่บาย กันนะครับ อันนี้ก็มีคำเตือนอยู่นะครับห้าม ถ้าใครไม่เหมาะนะครับก็อย่าสร้างนะ มันสำหรับคนที่เหมาะเท่านั้นครับแต่ผมไม่เหมาะเลยครับ วันนี้ผมจะมาสร้างดูนะครับว่า ไม่เหมาะหรือไม่เหมาะไม่เหมาะหรือเหมาะ มันต่างกันยังไงนะครับ อันนี้ถ้าคนเหมาะเขาจะโชคดีนะครับแต่ถ้าคนไม่เหมาะเขาจะโชคร้าย โชคร้ายยังไงครับ มาดูกันครับโอเคครับขั้นแรกครับ soul sand ครับ หินนรกครับ บล็อก diamond ครับ หรือ block of diamond นะ หัวคนครับสตีฟว่าไงสตีฟสวัสดีพวกคนละเรื่องไอ้บาป torch เพสโตนะครับ ไฟแช็กครับไม่รู้ว่ามันเป็นไฟแช็กไหมครับโอเคครับขั้นแรกครับ วาง soul sand ไว้หนึ่งบล็อกครับ หินนรกครับรอบเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็เอาออกครับ จากนั้นก็ เอา บล็อกเพชรครับวางขึ้นไป2บล็อกแล้วก็ทุบบล็อกอันนี้ออกครับ แล้วก็ กระตุกครับ ใส่นี่ครับใส่นี่ torch ครับ จากนั้นเราก็ใส่หัวคนลงไปครับ ไกลเสร็จแล้วครับขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนที่ยาก มากเลยนะครับแล้วกระตุกกระตุกกระตุก แล้วก็มันจะกระตุกนะฮะ ทำใจก่อน ไม่รู้ว่าจะเจออะไรครับ โอเคครับเรากลับ มึงเลิกหลุดได้ไหมเนี่ยกูจะสั่งเนี่ย เฮ้ย โอ้โหละ ถึงขั้นตอนนี้ละ เราก็ต้องรีบทำ เราได้เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว สาม ไอ้เหี้ยใช่อะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเป็นที่อะไรเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ย โอเคครับเรากลับมาอีกแล้วนะฮะเมื่อกี้เกมบั๊กครับแม่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆด้วยครับ โอเคครับผมจะไม่ลังเลแล้วครับจุดละ 3 2 1
John C.